คุณวุฒิพงษ์ทองเหลาเชิญครับ
เรียนท่านประธานที่เคารพกับผมวุฒิพงษ์ทองเหลาสมาชิกผู้แทนราษฎรจังหวัดปราจีนบุรีพรรคชาติพัฒนา กับผมขอร่วมอภิปรายในญัตติเหตุการณ์แผ่นดินไหวในครั้งนี้นะครับท่านประธาน ในฐานะสสที่คลุกคลีในพื้นที่อุตสาหกรรม ซึ่งผมได้ติดตามและพบข้อสังเกตของสองวัสดุหลักได้แก่คอนกรีตและเหล็กขอเข้าเรื่องเลยนะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ที่ใช้ในการก่อสร้างตึกสูงและอาคารสูงภายหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหว ที่กระทบต่อความเชื่อมั่นของประเทศในเวลานี้ โดยผมขอชี้เลสประเด็นให้เห็นในเรื่องนี้เพื่อเป็นข้อเสนอปัญหาของการก่อสร้างบริษัทผู้รับเหมาชาวจีนในประเทศไทยเจาะจงลงไปในวัสดุก่อสร้างส่วนแรกที่เรียกว่าคอนกรีตครับท่านประธาน ขอวิดีโอด้วยครับ จากวิดีโอนี้นะครับสั้นมากมองดูดูดีๆนะครับมุมขวาจะมีการผสมน้ำเข้ามาในแผ่นปูน
ตอนนี้หมวกแดงนะครับเป็นคนสั่ง
เราใช้เครื่องตีกวนให้คอนกรีตที่ได้มาตรฐานนะครับอยู่แล้ว ทำให้สัดส่วนความสเต็งหรือค่าความแข็งแรงลดลง วิดีโอนี้ครับท่านประธาน ชี้ให้เห็นปัญหาพฤติกรรมของผู้รับเหมาชาวจีนที่เกิดขึ้นบ่อยครั้งอย่างไซต์งานนี้เป็นไซต์งานของบริษัท ทุนจีนที่รับผิดชอบในโครงการรับเหมานะครับซึ่งหลายๆที่มีพฤติกรรมแบบนี้ พฤติกรรมนี้คือเพื่อลดต้นทุนของ material วัสดุก่อสร้างหลักสำคัญที่มีชื่อว่าคอนกรีต สไลด์ที่สองครับ ในส่วนรูปภาพนี้ในสไลด์นี้นะครับทุกท่านจะเห็น มันจะเป็นใบส่งคอนกรีตที่ไซต์งานนะครับ จะมีการปรับแก้ด้วยการผสมน้ำโดยในเอกสารใบส่งขอสไลด์ด้วยครับ โดยเอกสารใบส่งนะครับเดี๋ยวผมอธิบายไว้เบื้องต้นทุกท่านจะได้สังเกตเห็นจะเห็นลายมือเซ็นเป็นภาษาจีน อยู่ในเอกสารทุกใบนะครับ โดยการผสมน้ำของวิศวกรหรือผู้ควบคุมงานชาวจีนเป็นผู้เซ็น เดี๋ยวสไลด์ตามมาที่หลังเดี๋ยวจะได้เห็นนะครับ ทำให้ค่าสเต็งลดลงจากมาตรฐานต้นทางซึ่งหากเกิดเหตุเหตุการณ์แผ่นดินไหวจะเป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่งนะครับกับตึกและอาคารเหล่านี้ และจากข้อมูลที่ผมทราบมาที่เกิดขึ้นแล้วในปัจจุบันบริษัทรับเหมา ก่อสร้างขอสไลด์ก่อนหน้านี้ครับ ถ้าสังเกตดูนะครับเราจะเห็นลายมือเป็นภาษาจีนที่มีการเซ็นแก้ไขค่าสเต็งนะครับถ้าค่าสเต็งนั้นมันลงไปที่เสาโครงสร้างมันจะมีการแก้ไขเสาโครงสร้างจะรับน้ำหนักได้น้อยลงจากการผสมน้ำ ต่อนะครับ ผมขอพูดถึงเรื่องของ บริษัทรับเหมาทุนจีนเหล่านี้พยายามเข้าไปร่วมลงทุนครับในลักษณะร่วมหุ้นและนอมินี แผ่นปูนในพื้นที่หลายจังหวัดในเรื่องนี้สืบได้ไม่ยากครับมีค่อนข้างเยอะ ต่อมาผมขอขยับมาพูดในเรื่องของวัสดุที่เป็น material หลักก็คือโครงสร้างเหล็กที่เรากำลังถกกันอยู่แล้วก็เราจะเห็นว่าทางโรงงานผลิตเหล็กข้ออ้อยนะครับจีนตกมาตรฐานผมขออนุญาตใช้คำนี้ซึ่งทางกระทรวงอุตสาหกรรมได้เข้าไปติดตามและอยู่ในระหว่างบทลงโทษเพื่อเอาผิดภายหลังจากเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวผมขออนุญาตสไลด์นี้ค้างไว้นะครับเพื่อไล่เรียงลำดับเหตุการณ์ของโรงงานนี้ ผมติดตามนะครับว่าโรงงานนี้ก่อปัญหาอะไรบ้างในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมา เหตุการณ์ที่หนึ่งครับวันที่ยี่สิบเก้ามีนาปีที่แล้ว เครนถล่ม โรงงานจีนนะครับที่ ตกมาตรฐานในการผลิต มีนั่งร้านทับคนงานไซต์งานก่อสร้างพม่านะครับ ที่จังหวัดระยองเสียชีวิตเจ็ดรายต่อมาครับผ่านมาเหตุการณ์ครั้งที่สองตรงภาพกลางครับ ผ่านมาแปดเดือนเมื่อวันที่สิบแปดธันวาคม ปีที่แล้วครับ เหตุการณ์แก๊สระเบิดโรงงานนี้ซ้ำอีกครับรอบนี้โชคดีไม่มีผู้เสียชีวิตแต่บาดเจ็บเจ็ดรายและสาหัสสองราย ถัดมาครับเว้นมาอีกสามเดือนเหตุการณ์ที่สามครับ ชุดตรวจสอบสุดซอยของกระทรวงอุตสาหกรรมแถลงข่าวครับว่าเหล็กข้ออ้อย นะครับที่มีการเก็บจากที่เกิดเหตุที่ตึกสตงถล่ม material ตีตามมีรหัสเฉพาะครับว่าไอ้ข้อข้ออ้อยดังกล่าวมาจากโรงงาน ตกมาตรฐานนี้ซ้ำอีก ขอสไลด์ถัดไปครับท่านประธาน ครับครับโสดท่านประธานครับถึงโรงงานแห่งนี้จะกล่าวอ้างว่าไม่ได้จำหน่ายเหล็กให้บริษัทนะครับที่ผลิตตึกให้สตง แต่ก็มีผู้จัดหาเหล็กคนกลางที่ซื้อเหล็กจากโรงงานผลิตเหล็กเหล่านี้ที่ไม่ได้นับมาตรฐาน ไม่แน่ใจว่ามีการแอบจำหน่ายหรือไม่นะครับเพื่อส่งไปยังโครงการต่างๆของบริษัทที่รับเหมา ประมูลงานราชการหลายแห่งในประเทศไทยซึ่งเป็นเรื่องที่น่ากังวลอย่างยิ่งครับว่าเหล็กที่ไม่ได้รับมาตรฐานเหล่านี้กระจายไปอยู่ในโครงการใดบ้างในประเทศไทย ตั้งแต่โรงงานผลิตเหล็กจีนเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมการผลิตเหล็กของประเทศไทยครับผมอยากชี้ให้เห็นนะครับเหล็กที่มีคุณภาพก่อนหน้านี้ที่พอเพียงต่อการบริโภคในประเทศ เป็นรากฐานแข็งแรงของประเทศไทยมายาวนานล้มหายตายจากไปเกือบหมดจากพิษการทุ่มตลาดจากอุตสาหกรรมเหล็กจากประเทศจีน ยึดตลาดฐานการผลิตเหล็กก่อสร้างในประเทศไทยมากถึงมากเกินกว่านะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วในปัจจุบัน เป็นเรื่องน่ากังวลอย่างยิ่งครับว่าคุณภาพเหล็กที่ใช้เป็น material กิจการของผู้ประกอบการชาวจีน หากเกิดการแผ่นดินไหวซ้ำในอนาคตความปลอดภัยในชีวิตของคนไทยจะเชื่อมั่นได้มากน้อยขนาดไหนในมือของผู้ประกอบการชาวจีนและผู้ผลิตเหล็ก และซีเมนต์คอนกรีตชาวจีน ภายหลังจากนี้ขอบคุณมากครับท่านประธาน